สวัสดีครับ รีวิวอีกแล้วครับ คลิปต่อเนื่องเลยครับ นั่น ตอนนี้เข้าเขตบางใหญ่เต็มๆแล้วครับ นี่บางใหญ่นะฮะ บางใหญ่ เซ็นทรัลนะฮะ เซ็นทรัลบางใหญ่อยู่ขวามือครับ เฮ้ย เดี๋ยวทางด่วนก็เยอะเลยตรงเนี้ย นั่นนะฮะ เซ็นทรัล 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 โอ้ โอ้ สุดยอดแล้วครับ เซ็นทรัลนะครับ ห้างใหญ่ ห้างยักษ์ครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นหมู่บ้านครับ ตลาดบางใหญ่อยู่ซ้ายตรงข้ามครับ ตลาดบางใหญ่ บิ๊กซีเยื้องต่อไป ก่อนถึงบิ๊กซี ปตท. NGV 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 เฉพาะ NGV นะครับ แก๊สอะ แก๊สอะ ไม่มีนะ ไม่ดีเซล น้ำมันเบนซินไม่มีนะ ดูก่อน ดูก่อน ปตท. ข้างบนเป็นรถไฟฟ้านะครับ โอ้ แม่นมอละน้อ น้องเอ๋ย ตึงเตยเตย ตึงตึงเตย โอ้ ว่าจะเบยเบย ว่าจะเบยจะเบย เข้าสู่บางไทรแล้ว พ้นนี้ก็บางไทรแล้วนะครับ บางใหญ่แล้วก็บางไทร แล้วก็เลี้ยวขวาก็บางบัวทอง บางบัวทองเป็นอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดนนทบุรี น้ำลูกอะไรนะ
ไอ้ลูกที่
โอเคครับ นี่คือถนนไฟฟ้า บางใหญ่ครับ เราก็ตรงไปนู่นนะ บางไทรเสร็จแล้วก็ต่อด้วย ไปบางอะไรอ่ะ บางไทรอ่ะ นี่บางไทรน้อยอ่ะ บางอินอ่ะ พี่ชายแตะเบรกทำไมล่ะพี่ชาย โอเคครับ ตลาดสมบัติบุรีอยู่ขวามือครับ โลตัสก็อยู่ซ้ายมือครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาดครับ ตลาดรถยนต์ครับ เยอะไปหมดครับ รถยนต์ฝากผ่อน ถึงที่ตลาดรถยนต์เมื่อ โลตัสอยู่ข้างหน้า สุพรรณบุรีออกคู่ขนาน สังเกตไหมครับว่าอยู่ขวามือมันมีตลาด สมบัติบุรี สมบัติบุรีที่ขายของฝากนะครับ โอ้ย กดไลค์กดแชร์ ตลาดสมบัติบุรีอยู่ขวามือออกมาแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค let's go.